สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สัปดาห์ที่ เก้า ของ Quantum Computing นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาเริ่มเข้าสู่เนื้อหาที่เป็นหัวใจหลักของ Quantum Algorithm นะครับ ซึ่งก็คืออัลกอริทึมในการแยกตัวประกอบของ Peter Shor นั่นเองนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับสำหรับเนื้อหาในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาดูเครื่องมือที่สำคัญมากนะครับ ที่ใช้เป็นองค์ประกอบหลักอย่างหนึ่งในอัลกอริทึมดังกล่าวนะครับ ซึ่งเป็น transformation ที่เรียกว่า Quantum Fourier Transform นะครับ เราจะมาดูวิธีการ implement นะครับตัว Quantum Fourier Transform เนี่ยในโลกของ Quantum นะครับให้ได้ประสิทธิภาพนะครับ หลังจากนั้นในสัปดาห์หน้าเราจะเราจะมาดูตัว Shor's Algorithm กันแล้วว่าจะเอา Quantum Fourier Transform เนี่ยไปใช้เป็นองค์ประกอบในอัลกอริทึมในการแยกตัวประกอบยังไงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วสำหรับสัปดาห์นี้เราไปพบกันในคลิปวิดีโอถัดไปได้เลยครับ